สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุน มาตรวจดวงเดือนมิถุนายนกับชีต้านะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สอง เป็นการทำนายเรื่องของดาวอังคารค่ะ ซึ่งจะย้ายเข้าสู่ภพสหัชชะในวันที่ หก มิถุนายนนี้ ก็เหตุการณ์นี้ก็จะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่สองของเดือนนี้นะคะ คือดาวอังคารเนี่ยค่ะ เขาจะมาอยู่ในภพสหัชชะใช่ไหมคะ มันก็เลยเป็นเหมือนกับว่าช่วงเดือนนี้คุณอาจจะต้องขยันแล้วก็กล้าที่จะเรียนรู้นะคะ อันนี้จะสำเร็จสมใจเลยนะคะ เพราะว่าในเดือนนี้คุณน่ะมีดาวพุธและพฤหัสเลขสี่เลขห้านะคะ โคจรกุมอยู่ที่ลัคนาซึ่งเป็นดาวที่ดีมากๆ คือดาวพฤหัสเนี่ยเขาได้องค์เกณฑ์คือ สิบสอง ปีอ่ะจะมาอยู่ตรงนี้ทีนึง แล้วเดือนนี้ก็ดันโคจรร่วมกันกับดาวพุธ ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณ คือมันเหมือนกับว่าตัวเราอ่ะตนุอ่ะคือตัวเราใช่ไหม มันมีความเข้มแข็งมากๆ เป็นตัวของตัวเอง มีโอกาสมีศักยภาพนะคะ คือดาวดีๆเขารออยู่ที่ตัวเรา แล้วดาวอังคารดวงเนี้ย พอมากระตุ้นอยู่ในภพสหัชชะมันเป็นภพของหนึ่งนะคะ การแบบเจอผู้คน สหัชชะคือเพื่อนฝูงสังคมอะค่ะ หรือสหัชชะก็แปลว่าเรื่องของการติดต่อนะคะ หรือสหัชชะก็แปลว่าเรื่องของการเดินทางระยะใกล้นะคะ ได้สามแบบ มันก็เลยเหมือนกับว่าเราอะมีความเข้มแข็งละเดือนนี้ การงานตัวเองนะคะ การเงินอ่ะดาวเกตกระตุ้นเรื่องของการเงินนะ มีโอกาสในเรื่องของการเงินอยู่แล้ว แล้วเราก็จะต้องดาวอังคารกล้าแข็งขยันให้ทายอังคาร ในการที่จะต้องออกไปเจอผู้คนด้วยนะคะ การที่เราออกไปเจอผู้คนเนี่ยนะคะ อังคารเล็งไปเจอเลขแปดใช่ไหมคะ อันนี้เขาเป็นดาวคู่ธาตุกัน แปลว่าไอ้สิ่งที่เราออกไปเจอผู้คนเนี่ย มันจะช่วยสร้างโอกาส พวกพ้องให้กันกับคุณได้ ราหูรออยู่ในภพสุภาเนี่ย สร้างโอกาสในเรื่องของความสำเร็จนะ พอคุณมีพวก พอคุณเจอคนที่ให้โอกาส คุณก็จะประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะ จึงต้องออกไปเจอคนอื่น แล้วเวลาเราออกไปเจอคนอื่นเนี่ยนะคะ หรือเราไปติดต่ออะไรกันกับใคร อังคารเจอราหูเนี่ย คนที่คุณไปติดต่อก็อาจจะเน้นหนึ่งนะคะ ภพสุภะ คนที่เขามีศักยภาพเหนือกว่าเรา เช่น อายุมากกว่า ตำแหน่งหน้าที่การงาน อ่า มากกว่า เป็นที่พึ่งของคนอื่นได้ เป็นคนในลักษณะราหู เป็นนักการเมือง เป็นเจ้าสัว เป็นคนต่างชาติ อ่ะ เป็นคนที่แบบว่า เอ่อ มีศักยภาพอะนะ ที่แบบเรารู้สึกว่าเขาเป็นพี่ใหญ่อะนะคะ การไปเจอเขา การไปติดต่อเขา หรือการเดินทางไปหาเขา เออ ไปต่างประเทศเลยนะคะ หรือแบบเจอกันออนไลน์อย่างนี้ก็ได้นะคะ คนคนนี้นะคะ เมื่อเราเจอแล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย เขาเป็นพี่ใหญ่นะ เฮ้ย เขาใช้ได้อะ เฮ้ย เขาทำให้เราแบบเจริญก้าวหน้าดูเหมือนกับว่ามีทิศทางหรือทรายแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีเนี่ยนะคะ ก็อาจจะชวนเขาก็ได้นะคะ ชวนมา ชวนมานะคะ เพราะอะไร เพราะอังคารกับราหูก็เป็นดาวธาตุลม ก็เป็นพวกเดียวกันนะคะ พอกล้าไปหาเขาแล้วติดต่อไปแล้วพูดคุยไปแล้วนะคะ ก็อาจจะชักชวนคนคนนี้ ซึ่งคนคนนี้ก็อาจจะเป็นคนที่เป็นคนที่มีศักยภาพเหนือกว่าคุณใช่ไหม อาจจะเป็นผู้ใหญ่เป็นเจ้านายเป็นคนต่างประเทศนะคะ เป็นเจ้าสงเจ้าสัว เอ่อ ผู้ใหญ่อะนะคะ นักการเมืองนักการเมืองแบบโอ้โหใหญ่ๆอะนะคะ ชวนมาชวนมาชวนมาเรื่องอะไรนะคะ อังคารเนี่ยก็จะมีกระแสไปถึงดาวเสาร์เลขเจ็ดที่เราอยู่ในภพการงาน แต่อันนี้มันเป็นดาวแบบว่า เอ่อ คู่ศัตรูนะ สามกับแปดนี่เป็นดาวคู่ธาตุใช่ไหม แต่สามกับเจ็ดเป็นดาวคู่ศัตรู คือพอเราเจอพี่ใหญ่คนนี้แล้วอะนะคะ เราก็ไปชวนเขา เออ มาทำอะไรบางอย่างร่วมกันไหมนะคะ ซึ่งการทำงานเนี้ยนะคะ ก็อาจจะเป็นอะไรที่มันไม่ได้ง่ายไง แต่เรารู้ว่าเขาอะมีศักยภาพนะคะ เช่นบางทีคุณกำลังเปลี่ยนทิศทางในการทำงานนะคะ คุณก็เลยอยากจะหาพวกนะคะ หรือคุณออกจากงาน คุณก็เลยอยากจะหาพวกนะคะ คุณแบบว่าจะต้องเดินทางไปในที่ที่ไกลๆ ซึ่งคุณอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสะดวก หรือไม่คุ้นเคย คุณก็อาจจะต้องหาพวก เอาเป็นว่า คนที่คุณชวนไปเนี่ยนะคะ เขาอาจจะมีอิทธิพลกับสิ่งที่คุณกำลังจะทำ เออ อาจจะเป็นงานคุณหรือกิจกรรมอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ เช่นบางทีคุณชวน อ่า ผู้ใหญ่เนี่ยนะคะ เอ่อ ลุงป้าน้าอา ไป ไปทำอะไรด้วยกันไหม ไกลๆ ต่างประเทศ ต่างจังหวัด ที่ที่แบบไม่ค่อยเคยไป แต่เรารู้สึกว่าเขาช่วยเราได้ เขาอาจจะเคยไปมา มาแล้ว แต่เรายังไม่เคยไป อะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นการชวนไปทำกิจกรรม หรือชวนไปทำอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับงานด้วยกันก็ได้นะคะ แล้วความกล้าของคุณเนี่ยนะคะ ที่จะชวนเขาไปทำอะไรบางอย่างด้วยกันเนี่ย มันจะทำให้คุณเกิดความสำเร็จนะ เพราะนะ เพราะ ภพสหัชชะเนี่ย เจ้าเรือนเขาคือดาวอาทิตย์เลขหนึ่ง อาทิตย์ไปวินาศนะคะ เจ้าเรือนวินาศคือดาวศุกร์ไปลาภะ เจ้าเรือนของลาภะคือดาวอังคารมาสหัชชะ มัน มันเป็นเกษตรสลับเรือนค่ะ คือมันสลับระหว่างภพ สหัชชะ วินาศ ลาภะ สหัชชะ มันสลับกันไปมาอย่างเงี้ยค่ะ มันจะต้องสลับกันไปมา มันถึงจะเกิดคุณ ถึงจะเกิดคุณนะ แปลว่าการติดต่อของคุณเนี่ย สหัชชะ การติดต่อ การไปเจอคน หรือการเดินทางไปที่ใดที่หนึ่ง ที่มันวินาศ ที่มันเป็นแบบทางไกล เดินทางไปต่างประเทศ เดินทางไปต่างจังหวัด เดินทางไปต่างถิ่น ไปเจอคนต่างชาติ ไปเจอคนที่ไกลๆ หรือติดต่อคนต่างประเทศ ติดต่อคนในโลกออนไลน์ อันนี้คือคำว่าวินาศใช่ไหม พอคุณทำสิ่งนี้แล้วนะคะ คุณจะลาภะ คุณจะเกิดความสำเร็จ คุณจะเกิดความสำเร็จ เออ ในสิ่งที่คุณกำลังติดต่อ คุณอยากอะไรล่ะ สมมุติว่าคุณกำลังชวน ผู้ใหญ่ ให้มาทำงานอะไรบางอย่างด้วยกัน นะคะ อาจจะเป็นงาน ออนไลน์ หรืองานที่เกี่ยวกับต่างประเทศ หรือวินาศคือการแก้ไขก็ได้นะคะ งานแบบแก้ไขอยู่เบื้อง เบื้องหลังของคนอื่น อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วถ้าเกิดได้ทำกันแล้วเนี่ย มันจะสำเร็จ เออ พอมันสำเร็จเสร็จปุ๊บ ก็ต้องวนลูปนะ เพราะเกษตรสลับเรือนคือมันจะต้องแบบวนเป็นลูปอะ พอคุณสำเร็จเสร็จปุ๊บ คุณก็ติดต่อใหม่ เออ อาจจะเป็นผู้ใหญ่อีกคนนึง ติดต่อใหม่ อาจจะเป็นคน คราวนี้อาจจะเป็นคนต่างชาติแล้ว ติดต่อใหม่ บอกกับคนต่างชาติชวนกันมาทำงาน งานรายงานออนไลน์ เออ ทำงานออนไลน์นะ หาลูกคงลูกค้า อ่า เดี๋ยวแบ่ง แบ่งกัน แบ่งหน้าที่กัน เกิดความสำเร็จ ก็วนมาอีกนะคะ ก็ติดต่อใหม่หรือเดินทางใหม่นะคะ ไป อ่ะ พบเจ้านาย อ่ะ อาจจะชวนกัน เออ ไป วินาศ ไปต่างจังหวัดกัน ไปทำกิจกรรมอะไรสนุกๆ ร่วมกันกับลูกค้า อ่ะ แล้วก็วนลูปกลับมา อารมณ์ประมาณเนี้ย เออ แต่มันเหมือนกับว่าคุณน่ะจะต้องแบบพยายาม อังคารนะ กล้า กล้าแข็งขยัน ขยันก็คืออาจจะเดินทางบ่อยหน่อย ติดต่อบ่อยหน่อย พยายามมากหน่อย ที่จะสื่อสาร ที่จะแบบแสดงความกระตือรือร้นน่ะ ในการที่คุณกำลังจะทำสิ่งเนี้ย โดยชวนคนคนนี้ภพสุภะเนี่ย ชวนกันไป วินาศลาภะ เกิดการเปลี่ยนแปลงออนไลน์ต่างประเทศ เพื่อให้เกิดความสำเร็จ แล้วก็วนลูป ลูปอีกลูป อีกรอบหนึ่งนะคะ เออ หรือบางทีก็อาจจะเป็นการแบบชวนไป อ่ะ ทำกิจกรรมอะไรสนุกๆ เป็นเรื่องของการทำแบบ เอ่อ กิจกรรม outing เออ อะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ หรือเป็นเรื่องของการเดินทาง หรือเป็นเรื่องของการเรียนก็ได้ อ่ะ เรียนอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของโลกออนไลน์ พอเรียนเสร็จปุ๊บ มันก็เอามาใช้ได้ไง เออ แล้วคุณก็แบบว่าได้ประสบความสำเร็จ ได้มีความเจริญมากขึ้น ได้มีโอกาสในเรื่องของการทำมาหากิน เพราะเราได้เรียนรู้อะไรบางอย่างที่มันแบบแปลกแตกต่างออกไป จนทำให้เราเกิดความสำเร็จ เออ ได้แก้ปัญหาอะไรต่างๆที่มันมี เอ่อ เกิดขึ้นนะคะ วินาศนะคะ แบบเนี้ยนะคะ แล้วคุณก็จะสำเร็จดี เพราะฉะนั้นคุณต้องเจอชาวบ้านค่ะ ภพสหัชชะ คุณต้องเจอชาวบ้านค่ะ คุณต้องแบบว่าเจอเนี่ยเป็นแบบ one on one ก็ได้ เจอแบบคนเป็นๆ หรือเจอผ่านโลกออนไลน์ก็ได้ ที่เขามีแบบในกลุ่มในก้อนในอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลองเข้าไปเจอผู้คนนะคะ แล้วก็ลองติดต่อพูดคุยนะคะ หาโอกาสนะคะ อะไรบางอย่างเพื่อให้คุณรู้สึกว่าคุณจะได้แบบเจริญขึ้น ก้าวหน้าขึ้น เอาไปต่อยอดในเรื่องของกิจการการงานของคุณก็ได้ ถ้าเกิดคุณไม่มีสุภะเป็นบุคคล สมมุติคุณไม่มีอ่ะ เจ้านงเจ้านาย ใครต่างประเทศ ผู้ใหญ่ศักยภาพอ่ะ สุภะแปลว่าความเจริญค่ะ ความเจริญของคุณมาจากสหัชชะ คือการที่คุณน่ะออกไปเจอนะคะ คนติดต่อคน หรือเดินทาง บางทีเราเดินทางต่างถิ่นอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ได้เรียนรู้ จะมีประสบการณ์มากขึ้นนะคะ จากสถานที่ที่เราไป จากคนที่เราเจอ เวลาเราคุยอะไรกันกับใครมากขึ้นนะคะ หรือเข้าไปอยู่ในกลุ่มสังคมที่เขาเป็นสุภะก็ได้ กลุ่มคนดีๆอ่ะ กลุ่มคนที่คิดดีทำดีพูดดี กลุ่มคนที่จะแบบหาแต่ความเจริญให้กันกับตัวเขา เราอาจจะไม่ได้แบบเป็นเพื่อนเขาก็ได้ แต่เราแค่ไปอยู่ในกลุ่มเขาอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกแล้วว่า เฮ้ย มันเหมือนเรามีโอกาสนะ ในการสร้างความเจริญของของเรามาจากแรงบันดาลใจจากเขา หรือเห็นตัวอย่างจากเขา เออ แล้วเราก็เอามาปรับใช้ในงานของเรา แล้วก็พยายามแบบทำให้มันเกิดความสำเร็จ ถึงแม้บางอย่างเรารู้สึกว่ามันจะต้องมีการปรับเปลี่ยนปรับปรุง เพราะอังคารกับดาวเสาร์เป็นดาวคู่ศัตรูไง สามกับเจ็ดในภพกัมมะ มันเป็นอะไรที่เราไม่คุ้นเคย เราก็พยายามปรับปรุงปรับเปลี่ยนแก้ไขนะคะ แล้วทำให้มันสำเร็จ พอทำให้มันสำเร็จเสร็จเราก็ไม่ได้แช่อยู่ตรงนั้น เราก็พยายามสหัชชะสร้างโอกาสหาโอกาสเจอผู้คนนะคะ หรือเข้าไปอยู่ในกลุ่มสังคมอะไรก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกว่าทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น เจริญขึ้นแบบเนี้ย เออ มันก็จะกลายเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่า เออ ติดต่อกับภพสุภะ เออ ทำให้มันเจริญขึ้น แต่คุณไม่ ไม่ได้วนลูปอะ สหัชชะวินาศลาภะสหัชชะ คือคุณทำรอบเดียว คุณก็จะสำเร็จรอบเดียว แทนที่เดือนเนี้ยคุณพยายามแบบ ทำหลายๆรอบอะ ทำให้มันสำเร็จหลายๆรอบ เจอคน คนกลุ่มนี้ก็ใช่ คนกลุ่มนั้นก็ใช่ คน คนกลุ่มนู้นก็ใช่ ใช่ไหมคะ เราก็คบไว้เลยสามกลุ่ม กลุ่มนี้เราก็ทำตามเขาในเรื่องของการเรียนรู้การศึกษาที่จะเอามาปรับใช้ในการทำงาน คนกลุ่มนี้เขาเก่งเรื่องของออนไลน์ เรื่องของ เอ่อ ต่างประเทศ import export อ่ะ เราก็เข้าไปเรียนรู้เพื่อให้เกิดความสำเร็จ คนกลุ่มนี้เขาเก่งเรื่องของการแก้ไขปัญหา เรื่องของแบบพวก เอ่อ อะไรที่มันเสียๆหายๆ ทำให้มันดีขึ้น เบื้องลึกเบื้องหลังประกงประกัน เขาเก่งด้านนี้ อะไรเงี้ย แล้วก็เข้าไปอยู่ในกลุ่มนี้ แล้วศึกษาเรียนรู้ในสิ่งที่เราไม่รู้ให้มันดีขึ้น หรือเดินทางไปต่างที่ต่างถิ่น อะไรอย่างเงี้ย เพื่อเรียนรู้จากประสบการณ์ แบบเขาเรียกว่าออกนอกสนามเนาะ เออ อะไรอย่างเงี้ย เออ ทำให้เราสำเร็จ อ่ะ อันนี้ก็บอกไกด์ไลน์ไว้แล้วนะ ทีนี้ถ้าอยากรู้ว่าแล้วเดือนนี้จะเจออะไรอีกอะนะคะ ก็สามารถไปติดตาม อี พี อื่นๆ มี สี่ อี พี จะแปะลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์ค่ะ